สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมช่างปุ๋ยนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาดูอะไรจาก FC ท่านหนึ่งนะครับ ส่งมานะครับ ก็ได้ทดลองแปลง cdi นะครับ อันนี้เป็น Honda JX 110 นะครับ FC ก็ได้ลองแปลง cdi นะครับ ดูจากคลิปที่ผมเคยลงเป็นตัวอย่างให้แนวทางนะครับ ก็เจาะย้ายตำแหน่งจุดระเบิดตั้งไฟใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนคอยสตาร์ทใหม่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนคอยหัวเทียนใหม่แล้วคราวนี้ประกอบไปแล้วมันไม่ติดนะครับ มันไม่ติดครับก็เลยส่งมาให้ผมตรวจสอบดูซิว่ามันเกิดจากอะไร เราก็มาดูที่ล้อแม่เหล็กกันนะครับ ที่ล้อแม่เหล็กนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ผมได้ ลอง มองดูแล้วนะครับ มันจะมี อยู่จุดหนึ่งนะครับ ที่ แม่เหล็กมันแตกนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เป็นรอยที่แม่เหล็กมันแตกนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับแม่เหล็กมันแตก แต่ แม่เหล็กมัน ไม่ได้แยกออกจากกันนะครับ ถ้าแม่เหล็กมันยังไม่ได้แยกออกจากกันนั้น มันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ อย่างน้อยก็สตาร์ทติดรอบเดินเบาได้ แต่แค่รอบสูงอาจจะไฟเดินไม่สะดวกแค่นั้นเองนะครับ ก็ จากประสบการณ์นะครับที่ผมเคยทำนะครับ เจอแม่เหล็กแตกมานะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า บางท่านผู้รู้ มาชมคลิปแล้วก็จะทักท้วงนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ บางท่านที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ข้ามไปได้เลยคลิปนี้ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วก็อยากเสริมความรู้ก็เข้ามาดูได้นะครับผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปทดสอบใส่ในรถคันหนึ่งนะครับ ที่ ผม ได้ประกอบไว้แล้วพอดียังไม่ได้ส่งลูกค้านะครับ ก็ไปลองดูกันเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวหยิบไปดูกัน <coughs> นี่นะครับ คันนี้นะครับ เป็น Honda นะครับ Honda JX คันนี้นะครับ ใส่เสื้อ150นะครับ นี่ ผมแกะชุดไฟเดิมออกแล้วนะครับ นี่นะครับ ชุดไฟเดิม นี่ก็แปลงเหมือนกันนะครับ แปลงสูตรเดียวกันนะครับ ดู นะครับ นี่เรามองดูนะครับตำแหน่งใกล้เคียงกันนะครับ แค่อาจจะ แก่อ่อนต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็ มีผลนิดหน่อยนะครับ แต่ยังไงก็ต้องติดนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยทำนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปแบบนี้เลย นะครับ ใส่ไปเลย โอเคเดี๋ยว นี่ครับสายเส้นนี้นะครับมาจากคอยสตาร์ทตัวนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราก็มาต่อนะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับ สายคอย KR ที่อยู่ใต้ถังนี้นะครับคันนี้ก็ใส่คอย KR เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวไล่สายดูก่อนนะครับโอเคตำแหน่งนี้นะครับก็เสียบไปโอเค แล้วก็ใช้จานไฟตัวนี้นะครับจานไฟที่ FC ส่งมานี่นะครับที่ ล้อแม่เหล็ก มันแตกนะครับบริเวณนี้นะครับนี่นะครับ ใส่เข้าไป ตัวนี้ไม่ได้ถอดลิ่มนะครับใส่ลิ่มครบนะครับ โอเค เดี๋ยว มาลองสตาร์ทกันดูนะครับก่อนอื่นก็เปิดกุญแจก่อนนะครับนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวก็มาติดเครื่องกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเช็คไฟ ที่หัวเทียนก่อนนะครับว่าไฟมันออกหรือเปล่านะครับเพื่อความชัวร์นะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการสตาร์ทนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟไม่ออกแล้วเราก็จะได้ตรวจสอบ จุดอื่นต่อนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับไฟ นี่ไฟออกนะครับนี่ไฟออกนะครับนะมาดูอีกจุดหนึ่งนะครับเผื่อจะมองเห็นนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ออกนะครับออก อยู่นะครับเนี่ยเวลาเราสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนี่เห็นนะครับสตาร์ทแล้วไฟมันก็จะ ออก ทีๆนะครับถ้าเกิดว่าเวลาสตาร์ทลงไปครั้งหนึ่งแล้วไฟมันออกทีเดียวมันไม่เบิ้ล2ครั้งนี้มันก็จะทำให้สตาร์ทยากนะครับแต่ถ้าลักษณะไฟแบบนี้นะครับ ยังไงก็ติดนะครับจากประสบการณ์นะครับที่ผมได้ เจอมานะครับก็ เดี๋ยวใส่หัวเทียนกลับเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ ไปลอง สตาร์ทดูกันนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าเปอร์เซ็นต์การติดมันสูงนะครับเพราะว่าไฟออกแบบนี้นะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับยังไงก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับ เห็นไหมครับก็ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับแสดงว่า ชุดไฟ ที่ FC ส่งมาชุดนี้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับน่าจะเป็นที่ตัวอื่นนะครับก็เดี๋ยวลองเร่งให้ดูนะครับ เนี่ยเร่งก็ใช้ได้นะครับแค่รอบสูงเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องที่ล้อแม่เหล็กมันแตกนะครับเลยทำให้มันวูบนะครับโอเคก็ มาสรุปกันนะครับว่า ล้อแม่เหล็กนะครับตัวนี้ ที่ส่งมานะครับ แม่เหล็กมันแตกแต่ยังไงก็สตาร์ทติดได้ แล้ว แป้น มัดไฟที่เจาะตำแหน่งมาตำแหน่งเนี้ยก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าผมก็สตาร์ทติดง่ายๆโดยที่ไม่ได้ตีขาไม่ได้อะไรเลยนะครับไฟยังไม่แก่นะครับที่ FC ทำแล้วมันไม่ติดนั้นมันน่าจะ เป็นจุดอื่นของตัวรถอย่างเช่น คอยหัวเทียนนะครับที่อยู่ใต้ถังบริเวณนี้นะครับ หรือสายไฟ หรือสวิตช์กุญแจหรืออะไรสักอย่างนะครับที่ไม่เกี่ยวกับ 2 จุดนี้นะครับล้อแม่เหล็กกับตัวนี้นะครับแต่ถ้าให้ดีแล้วล้อแม่เหล็กก็ ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนก็จะมีปัญหาตอนขี่รอบสูงนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆแล้วก็ FC ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ